สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มีเทคนิคง่ายๆใน AppSheet เอามาร่วมแชร์นะคะ พอดีมีน้องมาปรึกษาเรื่องการทำโปรเจกต์จบนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการบันทึกข้อมูลซ้ำใน AppSheet นะตอนแรกตัวเองก็ไม่รู้นะไปค้นมาได้คุยกันกับน้องเลยเอาเอาความรู้นี้มาร่วมแชร์ดีกว่าเผื่อหลายๆ คนที่ยังไม่ทราบนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับงานของคุณกันนะคะ เป็นวิธีการป้องกันการบันทึกข้อมูลซ้ำให้สามารถบันทึกได้แค่รอบเดียว จากตัวอย่างนะคะที่ฉันจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบได้แค่ครั้งเดียว คนละหนึ่งครั้งอ่ะมาลองดูนะ เด็กหญิงสุขใจเนี่ยจะทำแบบทดสอบครั้งเดียวพอ ถ้าทำแบบที่สองเขาจะอ่าถ้ารอบที่สองมันก็จะแจ้งข้อความว่าเออคุณคุณทำไม่ได้อ่านะ เด็กหญิงสุขใจจะทำแบบทดสอบที่เวลา สิบสองจุดห้าศูนย์ ถ้าเกิดยังไม่ไม่ป้องกันมันนะคะ ก็สุขใจก็จะทำแบบทดสอบได้อีก ลองดู จะทำกี่รอบก็ได้นะทำไปก่อนนะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดู โอเค มา สุขใจ เห็นไหมคะ สุขใจจะทำแบบทดสอบได้ สิบสองจุดห้าศูนย์ กับเวลา สิบสองจุดห้าหนึ่ง แต่คราวนี้เราต้องการให้สุขใจทำได้รอบเดียวเท่านั้น รอบที่สองสุขใจทำไม่ได้แล้วล่ะ อ่ะ มา วิธีการนะคะ เราก็จะจากตารางนี้นะ จาก ยู เอ็กซ์ ตรงเนี้ย หน้า test ที่เราใช้เนี่ย มันจะอยู่ที่ฐานข้อมูล form question ตัวนี้นะคะ เราต้องการให้มีชื่อเด็กที่เข้ามาทำแค่รอบเดียว เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ไขที่ฐานข้อมูล form data ไปที่ name ตรงนี้ค่ะ เป็นชื่อชื่อของ student ตรงเนี้ยนะชื่อตรงนี้ที่เราดึงมานะคะ เราไป reference มาจากฐานข้อมูล student เราก็จะมาแก้ไขตรงนี้ค่ะ กดไปที่ name มาตรงที่เนื่องจากมันเป็นมันเป็นแบบ enum เนาะ เราจะให้เลือกทำได้ครั้งเดียว เราจะมาที่ data validity valid if นะ แล้วก็ใช้คำสั่งนี้ค่ะ not in this ไม่ได้อยู่ใน จะให้บันทึกเฉพาะไม่ได้อยู่ในคอลัมน์นี้ ไม่ได้อยู่ในคอลัมน์นี้ select ไปเลือกมาจากฐานข้อมูลตัวนี้ค่ะ from question เอามาจากข้อมูลฐานข้อมูลตัวนี้นะคะ ที่เราเลือกมาก็คือ from question แล้วเอาคอลัมน์ name มา ดึงเอามาเฉพาะคอลัมน์ name ที่เราต้องการให้บันทึกแค่รอบเดียว หลังจากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์ที่เป็นคีย์หลัก คีย์ในฐานข้อมูลนะคะ ก็คือ timestamp แล้วก็ไม่เท่ากับ this row แล้วก็มาอ้างอิงที่ timestamp นะคะอ่ะจะเป็นสูตรแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูปุ๊บนี่ คีย์หลักจะเป็น timestamp แล้วชื่อที่เราใช้ก็คือเราไปดึงฐานข้อมูลตัวนี้มานี่โดยใช้คำสั่ง select นะคะ select กับ not in this นะไม่เคยใช้ยังไม่เคยนำเสนอนะคะ สูตรนี้ not in this ไม่อยู่ในเนี้ยแล้วก็ไปเลือกตัวนี้มา อ่าโอเค เซฟค่ะ ลองเซฟดูนะ เซฟ ก่อนที่เราจะทดสอบเราก็ไปเอาสุขใจสวยสะอาดไปลบฐานข้อมูลนี้ออกดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะลองบันทึกเด็กหญิงสุขใจซ้ำดูซิว่ามันได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ มาดูซิสุขใจ เห็นไหมมันจะแจ้ง error ขึ้นมาแล้วเราก็จะไป next ต่อไม่ได้ เห็นไหมมันจะป้องกันการบันทึกซ้ำได้ ข้อข้อความตรงนี้นะคะ เราสามารถแก้ให้เป็นแบบที่เราต้องการได้ this entry is invalid ตรงนี้เราก็ไปที่ไปที่ไหนนะลืม localize localize อ่ามาที่ มาที่เมนู ยู เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็มาที่ localize ไปที่ this entry is invalid this entry อืมน่าจะอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง this entry is invalid ตัวนี้หรือเปล่า เราก็แก้ไขเลยค่ะ แก้ไขว่า R ว่า คุณ คุณสามารถทำแบบทดสอบได้เพียงครั้งเดียว สามารถทำแบบทดสอบได้เพียงครั้งเดียว เสร็จแล้วเซฟ มันมี this entry อยู่สองตัวน่าจะเป็นตัวนี้แหละ เดี๋ยวลองดู ถ้าไม่ใช่ก็มาแก้ไขตัวเนี้ย this entry is invalid อันนี้มันจะสามารถแก้เมนูต่างๆในในใน AppSheet นะคะให้เป็นภาษา localize ภาษาท้องถิ่นของเรานะคะปึ๊บ ดูสิอ่ายังไม่ใช่ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ก็น่าจะเป็น this entry ข้างล่างนี้ อืมเอาใหม่ บันทึก ลองดูปึ๊บ สุขใจ โอเค เห็นไหมคะ คุณสามารถทำแบบทดสอบได้เพียงครั้งเดียว อ่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ เป็นวิธีการป้องกันการบันทึกซ้ำได้แบบง่ายๆ โดยใช้คำสั่ง not in this กับ select นะคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า ติดปัญหาตรงไหนที่ฉันพอช่วยได้ยินดีนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ